รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับรายการดูดีมีธรรมทุกเช้าวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาทีเรามีคติธรรมและคำสอนนำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ พักกันสักครู่ค่ะ
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
ธรรมอุทัยเช้านี้เรามีคติธรรมและคำสอนดีๆนำมาฝากคุณผู้ชม เราไปติดตามชมกันค่ะ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการอยู่ขณะนี้ วันนี้ทีมงานของเราโครงการบุญนำน้ำใจไปสู่ชุมชน ซึ่งโดยวันนี้ก็มีท่านดร.อาจารย์เอกกฤษนารายณ์รักษาพร้อมทีมงานแล้วก็ทีมงานของคุณโอลีแล้วก็อีกมากมายหลายท่านด้วยกันทั้งนางงาม ญาติโยมท่านสาธุชน ได้มีกุศลศรัทธาร่วมโครงการบุญนำน้ำใจไปสู่ชุมชนกับหลวงตาได้นำข้าวสารอาหารแห้ง มามอบให้กับโรงเรียนบ้านบุตโกแล้วก็ประชาชนคนโคราชหรือบ้านบุตโกวังน้ำเขียวโดยการติดต่อของ คุณสาครคุ้มกลางซึ่งเป็นคน ที่อยู่ณสถานที่นี้แต่ว่าไป มีครอบครัวอยู่ยังประเทศเยอรมันแต่ก็ไม่ลืมถิ่นฐานบ้านเกิดเมืองนอนได้ ระลึกนึกถึงถิ่นฐานบ้านเกิดเมืองนอนแล้วก็ได้ติดต่อขอให้หลวงตาพร้อมทีมงานนำเอาข้าวสารอาหารแห้งมาช่วยสงเคราะห์อนุเคราะห์นักเรียนโรงเรียนบ้านบุตโกพร้อมทั้งเครื่องกีฬาโดยท่านดร.อาจารย์เอกกฤษนารายณ์รักษาและเครื่องกีฬาปัจจัยอีกส่วนหนึ่งมอบให้ ไว้เป็นทุน การศึกษาหรือว่าอุปกรณ์การศึกษาของนักเรียน โรงเรียนบ้านบุตโกนะในข่าวครั้งนี้ฉะนั้นวันนี้ทีมงานของเราก็ได้ รวมพลังรวมความสามัคคีกันสร้างเสริมเพิ่มเติมคุณงามความดีสร้างบารมีในเดือนสิงหาคมนะเป็นเดือนสำคัญเดือนหนึ่งที่เราทั้งหลายต้องตั้งใจ รวมพลังรวมความสามัคคีกันสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีให้เต็มกำลังเต็มความสามารถเป็นบุญต้นทุนของเราแล้วก็จะได้น้อมเกล้า เอาบุญกุศลคุณงามความดีบารมีที่เราทั้งหลายได้กระทำแล้วนี้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระกุศลแด่ สมเด็จพระพันปีหลวงเมื่อวันที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมานี้ วัดวารามต่างๆโครงการของนักเรียนโรงเรียนต่างๆคณะรัฐบาล ก็รวมพลังรวมความสามัคคีกันเราจะเป็นพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูหรือไม่มีศาสนาแต่เราก็ไม่แบ่งเชื้อชาติไม่แบ่งศาสนาแล้วก็ไม่คิดร้ายคิดทำลายไม่คิดรังแกแต่ละศาสนาเพราะเราท่านทั้งหลายถือว่าเป็นเพื่อนร่วมโลกเดียวกันเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเราก็มารวมพลังรวมความสามัคคีกัน ในคราวครั้งนี้แล้วก็มอบข้าวสารอาหารแห้งให้ประชาชนคน โคราชแต่พร้อมทั้งทีมงานของคุณโอลีซึ่งปกติแล้ว ไม่ได้นับถือพุทธศาสนาต้องขออนุโมทนาเพราะฉะนั้นเราต่างเชื้อชาติต่างศาสนาเราไม่รังเกียจเดียดฉันไม่แบ่งเชื้อชาติศาสนานี่เราจะเห็นได้ว่าทีมงานของเราไม่แบ่งเชื้อชาติศาสนามาแล้วก็ผู้ที่มารับเราก็ไม่แบ่งเชื้อชาติไม่แบ่งศาสนาท่านจะนับถือศาสนาใดนั้นเราไม่ได้รังเกียจเดียดฉันแล้วก็เรามาแจกข้าวสารอาหารแห้งทุกแห่งทุกสถานที่ซึ่งทีมงานโครงการบุญนำน้ำใจไปสู่ชุมชนโดยมีท่านพลตรีหม่อมราชวงศ์วโยจักรพันธ์ท่านเห็นความสำคัญของโครงการที่หลวงตาทำมานับเป็น10 ปีเมื่อ2 ปีที่แล้วท่านอาสารับมีกุศลศรัทธาขอรับเป็นประธานโครงการบุญนำน้ำใจไปสู่ชุมชนร่วมกับเราท่านทั้งหลายในท้ายที่สุดนี้ หลวงตาพร้อมด้วยทีมงาน ที่มีกุศลศรัทธาเราท่านทั้งหลายที่มาร่วมกันแจกข้าวสารอาหารแห้งพร้อมทั้งอุปการะอุปถัมภ์ในเรื่องการศึกษาของโรงเรียนบ้านบุตโกและประชาชนคนทั้งหลายแถวถิ่นย่านบ้านนี้ ก็ขอกราบรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองประเทศชาติพระศาสนาองค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ขอจงแผ่บารมีพระองค์ทรงมีพระบารมีแข็งแรงสมบูรณ์ประทับ อยู่เป็นมิ่งขวัญของเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนานและขอญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการอยู่ขณะนี้และญาติโยมท่านสาธุชนที่ตั้งตนอยู่ด้วยความไม่ประมาท ไม่ขาดสติตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลตั้งใจสร้างคุณงามความดีตั้งใจสร้างบารมีตลอดกาลตลอดเวลาขอทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญขอจงหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย จะมุ่งจะหวังประสงค์สิ่งหนึ่งประการใดถ้าว่าเป็นไปในทางที่ชอบ ประกอบไปด้วยธรรมประกอบไปด้วยสิ่งที่ควรและไม่เหลือวิสัยแล้วก็ขอความปรารถนาของทุกๆท่านนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ และจงพลันสำเร็จสมดังความปรารถนาจงทุกประการเทอญ
สา ธุ สาธุ สาธุ
ขอเจริญพร
พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าพบกับธรรมนำทัวร์
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม